สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ เราอยู่บ้านกัน วันนี้จะมาแนะนำต้นใบเสมา เราจะมาปลูกต้นใบเสมากันนะครับ มันเป็นพืชอวบอวบน้ำตระกูลหนึ่งอะโอพันเทียนะฮะโอพันเทียนี่คือใบเสมา ซื้อมาต้นหนึ่งอะแล้วใบมันหัก พอมันหักแล้วก็เอาใบมันมาปักอีกกระถางหนึ่งก็กลายเป็นสองต้น <laughs> เกิดง่ายมาก มันเอาใบปักนะฮะ มันเป็นใบเสมาเป็น จำพวกกระบองเพชรอ่าหรือแคคตัสนั่นแหละนะครับ เป็นพืชอวบน้ำ เราเจอกันได้บ่อยอยู่ ชื่อมันเพราะนะใบเสมาคำว่าใบเสมาก็คือ มันเป็นเครื่องหมายที่เอาไว้อยู่ตามโบสถ์นะฮะ เป็นเอาไว้ขอบเขตอะพันธสีมาคือใบสีใบเสมานะฮะ อ่านว่าเสมานะฮะ ไม่ใช่สเมา <laughs> บางคนอ่านว่าใบสเมา มันไม่ใช่นะฮะ ใบเสมาใบเสมานะฮะ บางคนกินได้นะก็เห็นบอกว่าเอาไปกินได้แต่ผมก็ไม่กล้ากิน เขาชอบเอาไปให้เต่ากิน เขาบอกว่าพอเต่ากินเนี่ยมันมีประโยชน์มันมีแคลเซียมเยอะเขาว่าอย่างนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวอพอมันอยู่ในกระถางเนี่ยมันจะโตได้สักระยะหนึ่งเราก็ต้องเอาไปลงดินนะฮะเอาไปเอาไปลงดิน วันนี้อากาศดีครับผมครึ้มฟ้าครึ้มฝน <laughs> ไม่ร้อนแล้ว หลังจากที่ร้อนมาหลายวัน เดี๋ยวเราไปใส่ถุงมือ แล้วก็ไปขุดหลุม แล้วก็เอาใบเสมาที่อยู่ในกระถางสองต้นนี้ลงดินกันนะฮะ ก่อนที่จะไปปลูกนะฮะ เดี๋ยวมา โชว์ไม้โขดที่เราสะสมไว้ที่สวนเรานะฮะ ไม้โขด ตัวแรกเนี่ยโอ้โหเป็นพระเอกเลยนะฮะ ชอบมากๆเลย ตื่นเช้ามาก็จะมาเดินดู อันนี้จะเป็นบัวบกโขดครับ บัวบกโขด หรือว่าบัวโขด ไอ้ใบกลมๆเนี่ยคล้ายๆธรรมจักรล้อหมุน ไปเรื่อยๆ ผมรู้สึกว่าผมชอบต้นไม้นี่มากเลย มันเหมือนล้อกงจักร ล้อธรรมจักรอ่ะที่ถูกขับเคลื่อนเป็นวงแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆ บางทีก็เหมือนเหรียญอ่ะมันก็จะเป็นน่ารักแบบนี้นะฮะ อันนี้คือบัวโขดหรือว่าบัวบกโขด หัวใหญ่หน่อยนะฮะ ไม้โขดที่เราสะสมไว้ที่สวน ตื่นเช้าๆมาก็จะมาดูนะครับ อ่าบอระเพ็ดพุงช้างหน่อยไหม บอระเพ็ดพุงช้างก็ ทุกต้นที่เราปลูกนะครับ โตละ มันไม่เลื้อย สาเหตุที่มันไม่เลื้อยเพราะว่า เราปลูกตากแดดอ่าถ้ามันจะเลื้อยเนี่ย มันจะต้องอยู่ในร่มแล้วก็เลื้อยไปหาแสง อันนี้เขาจะเป็นพุ่มแล้วเขาก็สังเคราะห์แสงนะครับเนี่ย เวลาเขาคายน้ำออกก็จะสังเคราะห์แสง แล้วก็เอาสะสมไว้ในหัวเขาตรงนี้จะเป็นหัว หัวเขาจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้จะเป็นพุงช้าง ก็เริ่มโตทุกต้นแล้วครับ พุงช้างนะ ต้นใหญ่ๆก็โต อันนั้นก็สวยเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ต้นเล็กๆก็ก็ ใบจะเป็นรูปคล้ายๆใบโพธิ์รูปหัวใจ บอระเพ็ดพุงช้าง และอีกต้นหนึ่งกำลังสวยงามมากเลยคือตรงนี้นะครับ ผมก็คือเสน่ห์นางพิมพ์ครับ เราได้มาเป็นกิ่งไม้แห้งๆอ่ะ ดูดิตอนนี้เห็นไหมเริ่มกางปีกออกละ เสน่ห์นางพิมพ์ ทุกต้นครับ ผมปลูกไว้กลางแดดเลย แดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ได้เอาเข้าร่มเลย คือเมื่อก่อนมันมีสแลนคุมอยู่ตรงนี้ ผมก็เก็บออกเลย คืออยากให้เขาโดนแดดโดนฝนแบบเต็มที่เลย จากสิ่งที่เขามาคือเขาเป็นไม้อึด ไม้ทน ไม้อยู่ในป่า เราก็จะปลูกแบบนั้นเลย อันนี้เป็นว่านอีนูนครับผม ว่านนางนูน เสน่ห์นางพิมพ์ครับ แล้วก็ มันเหมือนกิ่งไม้แห้งนะเสน่ห์นางพิมพ์พอเราได้มาทีเนี้ยพอโดนฝนไปหน่อยนึงอ่ะมันก็จะเห็นไหมรูปหัวใจอ่อนๆสวยงามมากเสน่ห์นางพิมพ์พิลาไลยครับ ไม้โขดอ่านี่เป็นการสะสมไม้โขดนะครับ เราก็จะปลูกกันตรงนี้นะฮะข้างๆตรงนี้มันก็จะเลี้ยงไปแล้วมันสูงมันก็จะสูงอ่าตรงนี้นะฮะจะเป็นที่ปลูก ใบเสมา แล้วก็ขุดหลุมนะครับขุดหลุมให้กว้างๆเลย ผมจะไม่รองด้วยดินดำนะครับจะไม่รองจะไม่รองด้วยดินดำเพราะว่าดินเรามันเป็นดินที่ดีอยู่แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องรองด้วยดินดำ จากนั้นเราก็ นำใบเสมาเราเนี่ยออกจาก กระถางครับผมกระถาง ระวังรากนะครับ อ่ะมันจะเป็นนี้ แล้วก็ใส่ลงไปเลยอึ๊บ อ้าวโอเค แล้วก็เอาดินกบครับ อีกต้นหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยนะครับผมก็คือขุดหลุม ทำให้ดินให้เป็นขุยแล้วก็ นำใบเสมาเราลงเลยครับ อึ๊บ อ่า แล้วก็เอาดินกบเลยครับดินกบเลย เสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้ว อันนี้จะ ทำไม่เป็นไร ครับตอนนี้เราก็ปลูกใบเสมาเสร็จแล้วนะครับวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเดี๋ยวฝนน่าจะตกเราจะยังไม่รดน้ำนะฮะเพราะเราปลูกช่วงกลางวันถ้าจะรดถ้าฝนไม่ตกเนี่ยเราจะรดช่วงช่วงเย็นทีเดียวอ่ารดวันละครั้งคือเวลาเย็นนะฮะก็ปล่อยให้เขาขึ้นแบบตามธรรมชาติเลยเพราะว่าเขาก็ค่อยๆโตแล้วก็แตกกิ่งก้านสาขาถ้าใบเขาหล่นปึ้งก็ปักปั๊บก็เกิดเป็นไม้ที่เกิดง่ายที่สุดเลยนะก็จะเป็นไม้ประดับที่ผู้คนนิยมปลูกอีกไม้หนึ่งนะครับก็คือใบเสมาชื่อมันก็เพราะนะใบเสมาก็จะเป็น คำว่าเสมาก็อย่างที่แจ้งให้ไปคือเป็นขอบเขตของโบสถ์นะฮะก็หามาปลูกกันนะครับ <laughs> เป็นไม้ประดับโชคลาภแล้วก็ความเป็นสิริมงคลด้วยนะครับ วันนี้วีชัยบล็อกลาทุกท่านแล้วนะครับ ผมอยู่บ้านปลูกต้นไม้สร้างความสุขนะครับ ดูแลสุขภาพช่วงโควิดระบาด สวัสดีครับ